สาธุเด้อปู่เอ้ยเบิ่งแยงลูกหลานนี่เด้อให้เข้าน้ำซ้ำป่าในไห้ในนานี่ก็ให้งามงามขอให้ห่วงใหญ่ใหญ่เด้อปู่เด้อ นี่ให้ค่อยอีลามันมานเข้าเด้อปู่เด้อ
ปุ๋ยบ่ใส่มันก็บ่งามเดียวเข้าหั่น
ห่วย มันก็เอาก็จังว่ามาขอปู่นี่แหม่
มันขออธิษฐานเอาพะนะ
จ้า
เว้ยมันหมดแล้วล่ะสมัยสิมัน อ่อนว่อนตะปูจังได๋เพิ่นรู้เรื่องหยัง ซื้อปุ๋ยมาใส่ซั่นตัว ให้เขางามหั่น
บ่มีเงินซื้อนี่แหละ
โอ้ยนาย หยังมาหาตะปูจังได๋คือบ่เคยเห็นมา
โอ้ยค่อยกับฝันบ่ดีเนาะอ้าย
บ่ฝันบ่ดี
แม่น
ฝันหยังล่ะ
เอาก็ฝันว่าหันผีไปเอานี่แหละ
ผีสิเอา
โอ้
ห่วย
จะว่าค่อยย่านจักชื่อจังไดยังวะ
ผีสิเอามาอยู่นำ
จะว่าค่อยมาขอโอ้นั่นแหละ
เฮ้ยอย่าประมาทเด้อ เห็นหลายคนเลยเขาเจ้าฝันจังซี่ว่าผีสิไปเอาหั่น
เอาแม่นบ่พ่อใหญ่
มันเอาไปมานั่น นอนหลับไปเลย
โอ้
บางคนน่ะไปนอนหน้าพยายามจะนอนเว้นไหน
ไปนอนเว้นบ่
นอนเว้นนำเถียงหน้าที่มันนอนหลับไปเลย
โอ้อุ๊ยคือเป็นตาย้านแท้
อันนี้ก็ว่าผีเสียวโอ้ฝันว่าผีสิมาเอาตี เขามาเข้าตัวนั้น
บ่
ห่างเถื่อเขาว่าเฮานี่เป็นเมียเขามาตั้งแต่ชาติปางก่อน
โอ
เขาจะนำมาเอาได้อีหลาย
้ บ่อุ้ยคือเป็นตาย้านแท้เนาะบัดนี้เนาะ
ไม่ต้องเฝ้าไปแก้เคล็ด
อือ
มันมีแนวแก้ไปเฝ้าไปแก้ได้
เอาแก้จังได๋พ่อใหญ่หนูก็มาขอปู่ให้ซอยอยู่ด้วยล่ะ
โอ้ยอันนี้มันโอ้ยก็ปูแต่แห่เพิ่นก็รักษาให้หน้าผู้น้อเพิ่นบ่ได้เกี่ยวกับเฮาได้
เอาบ่
มันคนละประเด็น
อุ้ย
เพิ่นก็รักษาน้ำให้น้ำหน้าเฮาอันเพิ่นเป็นผีเพิ่นคนละหน้าที่เนาะ
อืม เอาบ่
อันนี้ผีให้ผีหน้าสิมาเอาผีป่าผีดงตัวนี้เขาสิมาเอา
โอ้เอาแล้วค่อยเช็ดจังได๋ล่ะ
เอาบ่เคยได้ยินบ่ผู้เฒ่าห้างแต่ผู้เฒ่าไปผีหลอก หลอกนำทางนี่เพิ่นแก้เคล็ดเพิ่น แก้ผ้าแก้เสื้อให้ผีเบิ่ง
โอ
ผีมันย่านมันก็ว้ายไปแล้วเนาะมันย่านของแท้เนาะ
้ เอาแม่นบ่
บัดนี้อันผีมามักนี่เขาเจ้าก็ว่า มันมามักผู้สาวได้ส่วนมากมันบ่
อืม
มันสิเอาไปเป็นเมีย
เออ
บัดนี้เฮาก็ไปแก้เคล็ด
เออ
ไปนอนนำผู้ชาย
บ่
ไปเสียตัวให้ผู้ใดก็ได้บัดนี้ ผีมันบ่เอาเฮาเสียตัวแล้วมันบ่เอา
โอ้
อันนี้เขาเอิ้นแก้เคล็ด
อืม
ไปนอนรถน้ำเขาบ่ทันมีผัวเขาก็ไป
โอ้โอ้
นอนนำผู้ชายจักเทื่อนึงบ่เป็นหยังดอกแก้
ผู้ชายอยู่ไสเดี๋ยวนี้หั่นเด็กน้อยวัยรุ่นเขาก็ไปเฮ็ดงานกรุงเทพหมดล่ะหั่นบ่มีผู้ใดเด้ผู้ใหญ่อยู่บ้านเฮาหั่น
เอาบ่มีผู้บ่าวก็ ผู้เฒ่าผู้โทก็พอได้ก็ได้ตัวขอร้องเอาตัวเนาะผู้ใดก็ได้
โอ
แก้เคล็ดซื่อๆแหม
้ โอ้ยจักสิเฮ็ดจังได๋อ้ายเจ้าซอยข้อยได้บ่อ้าย เจ้าเฮ็ดเป็นบ่ ซอยข้อยได้ข้อยย้านเด้เดี๋ยวนี้
สิบ่พอเป็นอยู่บ่
เจ้าเป็นอยู่แม่นบ่
โอ้ยก็สิว่าพอได้อยู่แหล้ว
เออ
อัน สิเฮ็ดให้เพราะว่า ถือว่ารู้จักกัน
โอ้ยขอบคุณอ้ายขอบคุณที่ช่วยเหลือชีวิตเด้ออ้ายเด้อ
จังว่า ไปเพิ่นก็พุ่นละเถียงนาพุ่นละ
โอ้ยขอบคุณ ไปทางไหน
เถียงนาพุ่นตัว
ไปทางหน้าบ่โอ้ยไป
มันสิค่ อันนี้ว่าเห็นแก่กันเด้อนี่เด้อ
จังหวะนี่แหละอุ้ยขอบุญขอบคุณได้
พวกน้ำเนี่ยโอ้ย น้องเนี่ยย่ำย่างหั่น ถ้ากันเฮ็ดหยังล่ะไม่ใหญ่พ่อใหญ่หั่น
เออ
โอ้สิพากันไปไสเนาะบาดนี้งัวงามกู
เว้ยสิเข้าธนาคารก่อน
เออสิไปธนาคารติ
เออวางซั่นละ
อุ้ยไอ้ ถ้าค่อยอยู่นี่แป๊บนึงเด้อเจ้าอยู่กับแม่ใหญ่นี่ท่าแป๊บนึง
ยังอีกเฮีย
ค่อยลืมเขียนคิ้ว
อ้าว
ท่าแป๊บนึงท่าแป๊บนึงไปไปไป
โอ้ยนายได้เฮียเนี่ยมันยังสวยแล้ว
โอ้ยซุมื้อนี่คือสิถือกันดีเนาะ
โอ้ยมันเป็นบางเทื่อดอกมันเป็นลูกอันเสด็จไต
เออมันคือกันแล้วอย่าป๋าอย่าสิว่าสิผิดสิเถียงกันเด้อบาดนี้
คือกันอยู่บ่แม่ใหญ่
โอ้ยก็คือกันต่อไปนำกันล่องซ่องล่องซ่องสิแหละดีแล้ว
ง่วงงามครู
เออมันก็ที่บอกไปแล้วมันก็เป็นอันแม่ยิ่งที่คนที่ข่อย หามาตลอดชีวิตได้
พูดแล้ว
เออข่อยบ่ค่อยมักคนสูงปานใดดอกกันเออมันซ้ำนี่แหละ
เออเอาแบบนี้
เขาเอิ้นว่า
นี่ติ
เป็นคนที่ข่อยล่อข่อยมาแต่ไหน
โอ้คู่แท้ว่าสันเถาะ
ที่แม่นจังซั่นล่ะลูกกันเขาบุพเพอาละวาด
อืม
เนี่ยมันหนีจากกันบ่ได้เพราะไง
อืม
คือจังซั่นล่ะดีแล้วเนาะพ่อใหญ่
ปานนั่นเทียนฟงเนาะ
เออมันเป็นคนที่ข่อยล่อคอย มาตลอดชีวิต
อืม
เออมื้อเช้านี่เขาก็ล่อมันตั้งแต่2 โมงเช้าแต่ว่ามันใกล้สิเที่ยงแล้วมันทันได้แล้วอยู่ เออมันเป็นคนซ่าคนงาม
คนงามคนงาม
ว่าสรุปแล้วข่อยล่อมันตลอดชีวิต
ว่าแม่นฮักแท้ล่อค่อยฮักแท้บ่แม่นตัว
มันถามันเออมันถามันคล้องมันเดี๋ยวมาคนนี้มันก็ลืมหยังบุญ
เออเปเตอร์เปเตเนาะ
เตอไปเจไปอีกแล้วโอ้ยนาย
รอต้องรอต่อไปตัว
มันจะได้กินเหล้าทาได้อว่าอยู่นั่น
จังไดล่ะ
ไปไป
เอาแล้ว
แล้วแล้วแล้ว
นั่นดิ
แล้วล่ะสิ
เออไปไปไป
คิดมันดีๆลืมหยังอีกบ่
เออ
เบิ่งกับมือ
นี่ไปฮอดธนาคารเดี๋ยวไปลืมนั่นลืมนี่โอ้ย
เออ
สิไปเซ็นนั่นธนาคารก่อนเขาให้เซ็น
โอ้
ไปนายร้านค้าบ้านเฮานั่นบ่มีร้านใดให้เซ็นได้ไปถามมันจะเขาด่าดิ
บ่
เออไปธนาคารเดี๋ยวเขาให้เซ็น คือหยัง
โอ้
ไอ้เจ้าระบบบัตรประชาชนหา
นั่น
นั่นจังซั่นแล้ว กะที่เจ้าของจะเป็นผู้หาเนาะ
หาเบิ่งให้มันคักๆเด้อ
ไปเอาแล้วบ่ทันฮอดอันบ้านนั้นที่ว่าไปบึงฮอดบึงกาฬน่ะมันยากเด้
ตรวจเบิ่งตรวจเบิ่ง
เออเอาแล้วแหละเอาแล้วบ่ลิปสติกหา
นั่นเอาไปหยังให้ลีสติ๊กกันโอ้ยนาย
เอาเก่งแม่ด้วยกัน
มันไปเที่ยวเนาะ
พ่อใหญ่เจ้า
อยากพ่อใหญ่ได้บัดนี้ โอ้ย โอ้ย ผู้ใดนำมาโทษ
เอาไอ้ เจ้าสิไปใส่
เออรับโทษก่อนนี่รับโทษก่อนไปฟังงานด่วนเดี๋ยวเด้อ
เอา
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลคุณประสิทธิ์
ครับผม
อยู่ไหนเนี่ย
ว่าผมมันอยู่บ้านครับ
ทำอะไรอยู่
กำลังเฮ็ดอันภารกิจกับเมียอยู่ครับ
โอ้ยอันเดี๋ยวนี้นั่นชายแดนเกิดเหตุด่วนแล้วรีบกลับเข้าค่ายด่วน
ห่วย แม่นบ่ครับ
เร็วรวมพลด่วนเลยมาด่วนเลย
เออจะทำผมติดเฝ้าไปเดี๋ยวนี้นะครับ
เอาไอ้
ไปเฝ้าไปครับเดี๋ยว
เจ้าสิไปใส่
เอาหัวหน้าเพิ่นเอิ้นเฝ้าไปเฮ็ดงานก่อน
โอ้ยอย่าไปบ่ให้ไป
เอาบ่ไปจังได๋เพิ่นเอิ้นพี่บ้า
ไม่เฮ็ดของเจ้าของแล้วก่อนนี่นะ ภารกิจของเจ้าของแล้วก่อน
โอ้ยเฮ็ดจังได๋มันเฝ้ามันบ่ทันดอกมื้อหลังก็ได้มื้อหลังก็ได้เอาไปนอนทางก่อน
บ่ไปเฮ็ดมาแล้วก่อนนี่นะมันบ่ดนดอกนะ
เอาหัวหน้าเพิ่นเอิ้นนี่เฮ็ดจังได๋เนาะพี่บ้า
เอาคุยก็แก้แล้วนี่แหม่นี่แหม่แก้มาเลยแหม่
โอ้ยแกก็ให้มันพึ่งลมพึ่งแดดจักเทื่อนี่เถอะ
เฮ้ย พึ่งแดดพึ่งลมไว้บัดนี้แหม่เฮ้ยฮะเป็นคนเอ้ยเฮ็ดคาคาคาไว้